สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ที่พะเยานะครับแล้วเราก็มาอยู่ที่วัดศรีโคมคำนะครับแล้วเราก็วันนี้เราจะมาปล่อยปลากันนะครับวันนี้วันพระนะครับเราก็เลยจะมาปล่อยปลากันนะครับทุกคนแล้วเรานี่ก็ข้างหลังของเรานี่ก็จะเป็นกวานพะเยาใช่ไหมครับเป็นกวานพะเยาโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันเลยนะ เราก็ไปปล่อยปลามาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันก่อนนะครับทุกคน ครับเราก็กินหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาใหม่ขึ้นมานะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ